สวัสดีครับ เราจะมาเริ่มกันที่ข้อ สอง นะครับ การเขียนโค้ดภาษา C รับข้อมูลจากแป้นพิมพ์ เราจะมาเริ่มเขียนที่ sharp include i n c l u d e เครื่องหมายน้อยกว่า แล้วก็เขียน s t d i o h เครื่องหมายมากกว่าครับ และบรรทัดต่อมาให้พิมพ์คำว่า main แล้วก็เครื่องหมายวงเล็บเปิดปิด ก็เครื่องหมายปีกกานะครับบรรทัดที่สามนะครับ ให้เขียน int score ต่อมาบรรทัดต่อไปให้เขียนว่า printf วงเล็บเปิด ฟันหนู และพิมพ์คำว่า insert score i n s e r t S C O R E ก็ แล้วก็ฟันหนู วงเล็บปิด บรรทัดต่อมานะครับ พิมพ์คำว่า scanf วงเล็บเปิด ฟันหนู เปอร์เซ็นต์ d ฟันหนู ลูกน้ำ แล้วก็ score s c o r e วงเล็บปิด ถ้าต่อมานะครับ ให้พิมพ์คำว่า printf แล้วก็พิมพ์คำว่า your score is percent d sharp n sharp n ฟันหนู ลูกน้ำ แล้วก็ทำด้วยคำว่า score c o r e แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ แล้วก็ตามด้วยปีกกาปิด ก็จบกับคลิปที่สองเท่านี้ครับ